สวัสดีค่ะ ชื่อธัญจิรา ลีระกุลนะคะ section 6131 ID 1560207670 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการตลาดนะคะ คือ promotion นั่นเองนะคะ การส่งเสริมการตลาดนะคะ ก็ประกอบไปด้วยการโฆษณาค่ะ การโฆษณานี้นะคะก็คือการนำเสนอ ข่าวสารค่ะ ผ่านสื่อ ที่ไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะ รวมทั้ง การส่งเสริม เผยแพร่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะคือการส่งเสริมการขายค่ะ การส่งเสริมการขายก็อย่างเช่นการลดแลก แจก แถม ชิงโชค แล้วก็พวกรางวัลต่างๆค่ะ การส่งเสริมการขายนะคะ ก็ สามารถแบ่ง ตามตลาดเป้าหมายได้ค่ะ ตามตลาดเป้าหมายนะคะ ก็อย่างเช่นมีผู้บริโภค คนกลาง พนักงานขาย ค่ะ และส่วนต่อมาเนี่ยคือเป็นการส่งเสริมการตลาดโดยการใช้พนักงานขายค่ะ การใช้พนักงานการขายนะคะ ก็คือการนำเอาผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ มานำเสนอ ให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยน โดยการโอนความเป็นเจ้าของนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะคือการประชาสัมพันธ์ค่ะ การประชาสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างเช่นการตีพิมพ์ แล้วก็เหตุการณ์ พิเศษนะคะ แล้วก็การให้ข่าว การกล่าวสุนทรพจน์ และอย่างสุดท้ายนะคือการใช้สื่อเฉพาะนะคะของบริษัท ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะคือการส่งเสริมการตลาดโดย การตลาดทางตรงนะคะ การตลาดทางตรงนะคะก็คือการขาย แบบเผชิญหน้าค่ะ แล้วก็มีการตลาดแบบใช้จดหมายนะคะ ก็คือการที่ส่งจดหมายไปทางบ้านของ ผู้บริโภคนะคะ ส่วนต่อมาคือการตลาด แบบแคตตาล็อกค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือการใช้ telemarketing ค่ะ แล้วก็มีการใช้โทรศัพท์ค่ะ โทรทัศน์เป็นสื่อ แล้วก็มีการใช้สื่ออื่นๆนะคะ อาจจะเป็นสื่อพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆ เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ง่ายค่ะ ส่วนต่อมาคือการตั้งซุ้ม จัดจำหน่ายค่ะ ค่ะส่วน promotion ก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ